ณวันนี้นะครับก็คือวันที่ 17 พฤษภาคมนะครับ ที่ตอนนี้ห้างได้เปิดแล้วนะครับ แต่ว่าห้างนั้นก็จะมีเวลาที่ทำการอยู่จำกัดนะครับ ก็คือเปิด 10 โมงแล้วก็ปิด 2 ทุ่ม แต่บางห้างก็จะเป็นวันธรรมดาเปิด 11 โมงปิด 2 ทุ่มนะครับ ดังนั้นเนี่ยเนื่องจากว่าพอมันเปิดแบบนี้ปุ๊บเนี่ยมันมี Application ตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งสามารถที่จะทำให้คุณนั้นวัดได้เลยว่าคุณนั้นอยู่ในความเสี่ยงของโควิดระดับไหน บางทีสแกน QR code อันนี้ก็สามารถที่จะบอกได้เลยนะครับ กับเจ้าหน้าที่ว่าเอ้ยเราปลอดภัยนะหรือเราไม่ปลอดภัยนะครับ ชื่อว่าหมอชนะนั่นเองครับ มันทำงานอย่างไร เดี๋ยวเรามาดูคลิปนี้กันเลยดีกว่าครับ สำหรับ Application ชื่อว่าหมอชนะนะครับ เราก็สามารถที่จะโหลดได้ทั้ง iOS และก็ Android นะครับ อย่างที่หลายคนก็รู้กันดีอยู่แล้วว่า Application ตอนนี้ก็ต้องโหลดได้ทั้ง 2 OS นะครับ ซึ่งขนาดของมันไม่ได้ใหญ่เลยครับ ประมาณ 17 เมกะไบต์เท่านั้นเองนะครับ แต่ว่าอเนกอนันต์ของมันค่อนข้างที่จะเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะครับ ก็ 1 วิธีการใช้งานนะครับ เมื่อคุณโหลดเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะมีไอคอนขึ้นมาอยู่ข้างๆตัวนี้นะครับ เข้าไปนะครับ จากนั้นก็คือเป็นการลงทะเบียนนะครับ แล้วก็กดยอมรับ มันจะให้คุณถ่ายรูปนะครับ ซึ่งที่จริงมันเอาแค่นี้นะครับ เอาแค่ใบหน้าของเราเท่านั้นนะครับ จากนั้นเราก็อนุญาตให้มันเข้าถึงเรื่องของการเคลื่อนไหวแล้วก็ตำแหน่งของคุณได้นะครับ แนะนำว่ามือถือที่ จะใช้กับแอปนี้นะครับ ควรจะเป็นมือถือที่เป็นเครื่องหลักของคุณนะครับ ก็คือพกมันบ่อยๆ แล้วก็ตัวนี้นะครับ มันจะขอใช้สิทธิ์บลูทูธนะครับ มันเป็นบลูทูธ Low Energy นะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ แล้วก็สามารถเปิดแจ้งเตือนได้นะครับ อันนี้จะเป็นการ detect ว่า เราอยู่ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย นอกจากนี้นะครับ พอ ข้อมูลต่างๆ เรากรอกได้เสร็จปุ๊บเนี่ยครับ ให้เรากดประเมินนะครับ ซึ่งการประเมินนั้นมันจะมีบอกว่าคุณมีไข้หรือเปล่านะครับ 37.5 คุณไอหรือเปล่านะครับ คุณเจ็บคอไหม มีการเหนื่อยหอบผิดปกติไหมนะครับ อาเจียนหรือไม่มี อันนี้ผมไม่มีอาการอะไรครับ ก็กดถัดไป แล้วมันจะถาม ว่าคุณจะเดินทางไปต่างประเทศบ่อยไหมนะฮะ ในช่วง 14 วันนะครับ ก็แม้ประเทศปิดอยู่ก็คงไม่ได้ไปนะฮะ โอเคนะครับ แล้วก็มีเรื่องของ ว่าเอ้ย คนที่อยู่รอบตัวเราเนี่ย มีหรือเปล่านะครับ เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ ก็คือ เป็นหวัดนะครับ พร้อมกัน 5 คนนะครับ บุคคลที่เดินทางไปต่างประเทศนะครับ มีความใกล้ชิดกับผู้ป่วยที่ยืนยันโควิดนะครับ แล้วก็ไม่มีประวัติอะไรเลย ก็เลือกไปตามที่คุณต้องการ ย้ำว่าอันนี้ควรจะเลือกข้อมูลตามความจริงนะครับ ไม่งั้นมันมีปัญหาแน่นอนครับ แล้วก็มีการถามว่าใกล้ชิดกับคนต่างชาติหรือไม่นะครับ ก็บอกว่าไม่แล้วกันเนาะ เพราะว่าไม่ได้มีอะไร ตัวนี้นะครับก็จะมีเรื่องของการบอกความเสี่ยงทั้งหมด 4 ระดับนะครับ ก็ตอนนี้ผมได้ระดับที่เรียกว่าต่ำมากนะครับ ก็จะมีต่ำมากนะครับ ก็คือปลอดภัยเลย ต่ำนะครับ ก็คือมีความเสี่ยงอยู่นะครับ ปานกลางก็คือว่าอาจจะต้อง ประมาณว่า เอ้ย คุณจะต้องรู้ตัวนะครับว่า เริ่มเสี่ยงแล้ว ส่วนสูงมากก็คือคนที่กลับจากต่างประเทศนั่นเองครับ ก็ต้องกักตัวนะครับ เมื่อประเมินเสร็จก็กดรับ QR code นะครับ QR code ก็จะแสดงในลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้เป็น QR code ของผมเองนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เมื่อเราใช้ก็คือเราสามารถที่จะเอาไอ้ QR code นี้ไปสแกนเวลาเข้าห้างหรือเข้าสถานที่ต่างๆ เพื่อความปลอดภัยของตัวเราเองนะครับ แต่ว่า ตัวของ Application นี้นะครับ เราสามารถกดยืนยันตัวตนได้นะครับ โดยการใส่หมายเลขเบอร์โทรศัพท์มือถือของเรานั่นเองครับ เมื่อเราใส่เสร็จนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเรียบร้อยนะครับ ในการยืนยันข้อมูลของเรานะครับ เราสามารถที่จะตรวจได้เรื่อยๆเพราะว่าข้อมูลนี้มันมีความที่จะนิ่งๆก็จริง แต่ว่าถ้าเราตรวจเนี่ยถือว่าเป็นการอัปเดตข้อมูลของเรานะครับ ก็แนะนำว่าประมาณเดือน 2 เดือนครั้งหนึ่งก็เข้ามาตรวจทีหนึ่งนะครับ แล้วก็มีเรื่องของการค้นหาอุปกรณ์บลูทูธนโยบายส่วนตัวอะไรเงี้ย ข้อมูลที่ผมได้รับมาเกี่ยวกับแอปหมอชนะนะครับ ก็คือมันจะไม่ได้ดึงข้อมูลส่วนตัวอะไรเยอะขนาดนั้น ดังนั้นคุณปลอดภัยได้เลยนะครับสำหรับเรื่องข้อมูลส่วนตัวนะครับ โอเคสำหรับ Application นี้สามารถดาวน์โหลดได้ฟรีทั้ง iOS แล้วก็ Android นะครับ ก็บางห้างน่าจะใช้แน่นอน ผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับ แค่สแกนปุ๊บเนี่ยคุณก็รู้แล้วว่าโปรไฟล์ของคุณเป็นอย่างไร แต่ย้ำอีกครั้งว่ากรุณากรอกข้อมูลตามความจริงนะครับ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยอาจจะทำให้เกิดปัญหาขึ้นได้ในอนาคตเกี่ยวกับการทำฐานข้อมูลสุขภาพของคนครับ ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับ รีวิวในครั้งนี้นะครับ พบกันใหม่กับคลิปหน้าซึ่งจะเป็นเรื่องอะไรในนั้น ต้องรอติดตามชมในช่อง bigglive นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ แล้วก็คอมเมนต์มาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องต่างๆได้นะครับ ทางโลกไอทีนั่นแหละ โอเค ไปแล้วครับ สวัสดีครับ